Bryan Danielson ประกาศนี่อาจเป็นปีสุดท้ายในการปล้ำมวยปล้ำของเขาแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรคลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับกลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับที่หยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับคลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของ Bryan Danielson ครับที่ในตอนนี้อยู่กับ AEW นะครับแล้วก็ล่าสุดมีการประกาศว่าจากนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขาครับในฐานะนักมวยปล้ำแต่เรื่องราวเป็นยังไงครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้ นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คิดว่า Bryan Danielson จะเลิกปล้ำเลยหรือเปล่าในช่วงเวลาต่อจากนี้และถ้าหากว่าคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของไบรอันเนี่ยควรจะเป็นใครก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ครับในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรืออยากเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อได้ทาง inbox ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ เรื่องราวของ Bryan Danielson นะครับก็ต้องบอกว่าดำเนินมาสักพักใหญ่ๆครับหลังจากที่เขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในศึก Forbidden Door ในแมตช์กับคาซูชิกะโอคาดะนะครับ ซึ่งก็หายไปราวๆสัก2เดือน จริงๆเนี่ยไบรอันเนี่ยมีอาการบาดเจ็บก็คือ กระดูกตรงแขนเนี่ยหักนะฮะ แล้วก็ถือว่ากลับมาค่อนข้างจะเร็วกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด โดยไบรอันเนี่ยในการกลับมาก็คือกลับมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับในการ มาปล้ำแทนให้กับริกกี้เดอะดราก้อนสตีมโบ๊ทเพราะว่าริกกี้เดอะดราก้อนสตีมโบ๊ทมีปัญหากับริกกี้สตาร์ค คนในภาพเนี่ยนะ สุดท้ายอัดเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแต่มันเขียนว่าริกกี้สตาร์ค เจอกับเดอะดราก้อนซึ่งเดอะดราก้อนกลายเป็น Bryan Danielson และแมตช์ก็เกิดขึ้นในศึก All Out ที่ผ่านมาศึกใหญ่ของ AEW และเหมือนที่เราได้คุยกันใน Tag Talk Podcast นะครับว่าแมตช์นี้ถือเป็นแมตช์ที่ถึงแม้ว่าริกกี้สตาร์คจะพ่ายแพ้แต่เป็นการดันให้ริกกี้สตาร์คเนี่ยนะครับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น นะ ก็สรุปว่าไบรอันใช่ไหมเอาล็อกคอเสร็จปั๊บริกกี้สตาร์คไม่ไหว ก็สลบไปแล้วก็เป็นไบรอันชนะได้ในแมตช์นั้น นะครับ และแมตช์นี้ถ้าใครได้ดูแล้วก็จะรู้แหละว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหน แล้วก็ได้5ดาวจากเดฟเมลเซอร์ด้วย นะครับทีนี้นะครับเรื่องราวต่อจากนั้นก็คือการมาในศึก Collision นะครับ ในรายการ Collision ซึ่ง Bryan Danielson ก็ได้มีการพูดถึง ในเรื่องราวในภาพรวมๆแล้วก็มีการตั้งคำถามครับจากโทนี่เชียวานีว่าหลังจากชัยชนะของไบรอันที่มีเหนือริกกี้สตาร์คใน All Out แล้วเนี่ยต่อไปจะทำอะไร ไบรอันเนี่ยบอกว่า ผมบอกกับลูกสาวของผมว่าถ้าเธออายุ7ขวบผมจะเริ่มคิด เกี่ยวกับการเลิกปล้ำมวยปล้ำซึ่งตอนนี้เธออายุ6ขวบแล้ว และผมเองนะเป็นคนทำตามสัญญาโดยเฉพาะกับคนที่ผมรัก ตอนนี้เวลามันกำลังนับถอยหลังแล้ว แต่ผมคงจะไม่ไปไหนง่ายๆ คือผมจะสู้กับทุกคน ผมจะเตะหัวทุกคนให้หมด ถ้าหากว่านี่คือปีสุดท้ายของผมจริงๆนะครับผมจะทำให้มันกลายเป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในการเป็นนักมวยปล้ำในอาชีพของผม เป้าหมายต่อไปจะเกิดขึ้นใน Seattle ศึกใหญ่ของ AEW อย่าง Wrestle Dream ผมอยากจะเจอกับนักมวยปล้ำที่มีเทคนิคที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่ง คนนั้นก็คือ Zack Sabre Jr. ก็เป็นการพูดถึงเรื่องราวที่ว่าไบรอันเนี่ยนะครับ ลูกสาวจริงมีข่าวมาแล้วว่าลูกสาวเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับการที่ไบรอันไปเจ็บตัวแบบนั้นเป็นห่วงพ่ออะไรแบบนี้ ซึ่งก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่มากๆนะครับ นะแต่อย่างที่ว่ากันว่าไบรอันก็เริ่มคิดถึงเรื่องราวนี้แล้วเช่นเดียวกัน แต่จากนั้นเนี่ยนะก็มีการพูดถึงแมตช์ในฝันก็คือเจอกับแซ็คเซเบอร์จูเนียร์ด้วยนะครับ นะพอไบรอันคุยถึงเรื่องนี้จบเสร็จปั๊บนะครับริกกี้สตาร์คและก็บิ๊กบิลนะฮะเดินออกมา ซึ่งแน่นอนว่าริกกี้สตาร์คก็ดูจะยังไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ ริกกี้บอกเอาอีกแล้ว แกมาที่ Collision ฉันก็ต้องไปนั่งในโรงอาหารโง่ๆความสนใจของผู้คนของแฟนมวยปล้ำเนี่ย มันมักจะสนใจคนอื่นมากกว่าฉัน แต่ก็นั่นแหละทำไม ถึงต้องเล่นงานสตีมโบ๊ทก็เพราะแบบนี้ เพื่อต้องการความสนใจจากคนรอบข้าง ในวันอาทิตย์เนี่ยฉันว่าฉันได้รับความสนใจจากทุกคนนะฉันทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีพอจะเป็นคนสำคัญใน Collision และก็ได้ทำอะไรบางอย่างที่ไบรอันอาจจะไม่เคยทำมาในอาชีพการปล้ำด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าไบรอันไม่ได้ทำให้ริกกี้สตาร์กยอมแพ้ ในท้ายที่สุดแล้ว ในตอนที่ตื่นมาเพราะว่ามันโดนล็อกคอจนหลับใช่ไหม ริกกี้บอกว่าในตอนที่เขาตื่นมาเนี่ยมองเห็นหน้าตัวเองในคราบเลือด ก็เลยรู้ว่า จากเนี้ย ริกกี้สตาร์กไม่ใช่แค่กระหายแต่กำลังโลภ เพราะว่าจะเอาทุกอย่างมาให้หมด เพราะว่าอะไรแบบเนี้ยมันอยู่ในตัวริกกี้สตาร์กและพยายามผลักดันให้ขึ้นไปให้ถึงจุดสูงสุด นะครับ ขณะที่ฝั่งไบรอัน แดเนียลสันก็บอกว่าคือเอาจริงๆนะริกกี้คือถ้ารออีกนิดนึงเนี่ยก็ได้ซีแล้ว น่าจะรออีกหน่อยเพราะว่ายังพูดไม่จบ หลังจากแมตช์นั้นเนี่ยนะครับ ไบรอันบอกว่าเห็นบางอย่างในตัวริกกี้สตาร์ค และเราคุยกันภายในกลุ่ม Blackpool Combat Club ว่าถ้าอยากจะอยู่กับเรา เราพร้อมต้อนรับ มาเรียกว่ามาสู้ไปด้วยกัน แต่จากนั้นครับบิ๊กบิลครับที่เป็นลูกน้องตัวใหญ่ของริกกี้สตาร์คก็เข้าเล่นงาน Bryan Danielson ทันที คือตอนแรกนะมันทำท่าเหมือนกับว่าเฮ้ยริกกี้ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะแต่สรุปริกกี้มันก็เห็นด้วยมันก็อัดไบรอันต่อ ขณะที่เพื่อนร่วมทีมครับ Blackpool Combat Club อย่างจอห์นม็อกซ์ลีย์ก็พยายามจะขึ้นมาช่วย นะครับแต่ว่าทางด้านของบิ๊กบิลก็จัดการเล่นงานม็อกซี่ไปด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะจบด้วยภาพที่ริกกี้สตาร์คเอาเสื้อที่ Bryan Danielson จะเอามาให้ก็คือจะรับเข้ากลุ่มใช่ไหมก็จะให้เสื้อ สรุปว่าก็เอามารัดคอ ไบรอันจนหลับ นะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องราวที่คงจะต่อไปแหละครับเกี่ยวกับเรื่องราวในส่วนตรงนี้ นะคืออย่างจอห์นม็อกซี่เนี่ยก็มีแมตช์เพราะว่าอัดกับบิ๊กบิลใช่ไหม เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าในศึกไดนาไมต์ก็จะเป็นการเจอกัน ในแมตช์ชิงแชมป์ International ที่ทางด้านของจอห์นม็อกซี่ถือครองอยู่ นะครับอีกแมตช์หนึ่งที่ประกาศแล้วเรียบร้อยก็คือ Bryan Danielson กับแซ็กเซเบอร์จูเนียร์ นะครับจะเจอกันในศึก Wrestle Dream ศึกใหม่ศึกใหญ่ศึกใหม่ของ AEW อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อ แต่นั่นแหละดูจากตรงนี้แล้วเรื่องราวระหว่าง Bryan Danielson กับ Ricky Starks ก็คงจะยังไม่จบลงง่ายๆนะเพราะนั้นมันจะไปถึงตรงไหนจบตรงไหนยังไงเดี๋ยวเราก็คงต้องติดตามกัน นะครับแต่ทีนี้พูดถึงเรื่องราวของการเลิกปล้ำของ Bryan Danielson กันดีกว่า นะครับพอเขาประกาศเนี่ยผมก็ต้องพูดตามตรงด้วยฐานะที่เป็นแฟนคลับของ Bryan Danielson ก็บอกว่าก็ใจหายนะคือถ้าสมมุติว่ามันเหลืออีกแค่1ปีจริงๆเนี่ย สมมตินะ ว่ามันเหลืออีก1ปีจริงๆเนี่ยนะครับของ Bryan Danielson เนี่ยโอ้โหก็คงจะ รู้สึกน่าเสียดายนะเพราะ Bryan Danielson ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากเราเห็นบิ๊กแมตช์หลายต่อหลายครั้งของไบรอันถือว่ายอดเยี่ยมตลอดครับในปีนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์เจอกับ MJF ในศึก Revolution Iron Man ถูกไหมฮะโอ้โหแมตช์ที่เราพูดกันได้ยาวแล้วมันยอดมากๆหรือว่าเจอโอกาดะเองหรือว่าล่าสุดกับการเจอริกกี้สตาร์คที่ก็ดันให้ริกกี้สตาร์คกลับไปเป็น star กลับไปเป็นดาวเด่นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โดนเซียมพังกลบไปพักใหญ่นะครับ แต่ถ้าถามผมผมก็ยังรู้สึกนะว่าไบรอันอาจจะยังไม่เลิกก็ได้ อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะ อาจจะยังไม่เลิกก็ได้ นะครับหรือจะเลิกก็ได้ มันได้ทั้งสองอย่าง เพราะจริงๆเวลาเขาพูดถึงเรื่องลูกหรือว่าลูกสาวไม่ค่อยชอบเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะ อันนี้คือเรื่องจริง นะครับ ตามนั้นแต่ถ้าสมมติว่าเกิดจะเลิกปล้ำ ผมก็คงต้องพูดว่า มันก็คงไม่ได้ถึงกับน่าแปลกใจขนาดนั้นเพราะว่า เราก็เห็นชัดเจนครับอย่างใน Media Scrum รอบล่าสุดในหลังจากจบศึกใหญ่ All Out โทนี่ข่านก็มีการยกย่อง Bryan Danielson กับความสำคัญของเขาต่อ AEW นะครับโดยเฉพาะโทนี่ข่านก็ประกาศเลยว่าสมมติวันหนึ่งเกิดเขาหายไปเขาโดนรถบัสชนเขาเสียชีวิตอะไรแบบนี้เขาพร้อมที่จะบอกให้คุณพ่อให้อำนาจกับ Bryan Danielson ได้อย่างเต็มที่ สมมุติว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะนี่คือความมั่นใจที่โทนี่ข่านมีให้กับ Bryan Danielson นะครับ นะซึ่งแน่นอนว่าตัวของ Bryan Danielson นั้นเนี่ยก็ได้รับการยกย่องมายาวนานว่าเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ดีสุดในประวัติศาสตร์ของโลกมวยปล้ำนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคนสำคัญหลังฉากของ AEW อยู่แล้ว นะครับโดยเฉพาะมีการรายงานตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาว่าไบรอันเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมนะกับส่วนครีเอทีฟมากขึ้นมีอำนาจมากขึ้น เกี่ยวกับฝั่งครีเอทีฟกับการนำเสนอ product ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ นะขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่เป็นหนึ่งในหัวหน้า locker room ตัวจริงด้วย เพราะว่ามีประสบการณ์ใช่ไหมนู่นนี่นั่นมากมายพร้อมให้การปรึกษาให้กับนักมวยปล้ำรุ่นน้อง นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าตามรายงานของข่าวอย่าง PW Insider นะสำนักข่าวเจ้าดังสายมวยปล้ำเนี่ยก็รายงานบอกถึงอิทธิพลของ Bryan Danielson หลังเวทีที่กำลังมีมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วง6สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ดูเหมือนว่า Bryan Danielson เนี่ยมีความรับผิดชอบมากขึ้นภายใน AEW อาจจะยังไม่ได้เป็นตำแหน่งที่มันชัดเจนนักแต่ว่าเรียกว่าเริ่มได้รับงานมากขึ้นที่เป็นภายนอกนอกจากมวยปล้ำนะครับ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งสำคัญก็คือการอำนวยความสะดวกระหว่างการพูดคุย กับฝั่งบริหารกับฝั่งนักมวยปล้ำ ไบรอันคือตัวเชื่อมเพิ่มเติมที่เข้ามาตรงนี้ นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าคือถ้าขนาดว่าโทนี่ขานพูดขนาดว่าถ้าสมมุติเขาตายไปแล้วเขาได้แล้วเขาพร้อมดันไบรอันขึ้นแทนอะไรเงี้ยผมว่าความเชื่อมั่นความเชื่อใจเนี่ยเขาให้เยอะมาก นั้นเหมือนที่บอกว่าถ้าเกิดไบรอันเกิดเลิกแล้วก็ เรื่องไงอำนาจ เขาก็ยังมีอยู่ในค่ายนะเขาอาจจะได้รับงานอื่นหรืออะไรทำนองนั้นแทนนะประมาณนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไร นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับคิดว่า Bryan Danielson นะครับจะเลิกปล้ำหรือเปล่าในปีข้างหน้าก็คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าคิดเห็นอย่างไรถ้าสมมติแมตช์สุดท้ายไบรอันควรเจอใครแล้วคิดยังไงกับการที่ไบรอันได้อำนาจตรงนี้ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ